อำเภอดงหลวง แหล่งท่องเที่ยว อนุสรณ์สถานแห่งความสงบ ตั้งอยู่รอยต่อระหว่างบ้านดงน้อยพัฒนา อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม กับบ้านแสงสว่าง อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร บนเทือกเขาภูพานน้อย ห่างจากตัวจังหวัดมุกดาหารไปทางทิศตะวันตกประมาณ หกสิบเอ็ด กิโลเมตร ประวัติความเป็นมาของอนุสรณ์สถานแห่งความสงบนี้คือ เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พลเอกอาทิตย์กำลังเอก ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งเป็นตำแหน่งในขณะนั้น ให้มีการก่อสร้างอนุสรณ์สถาน ณ บริเวณพื้นที่ต่างๆ ซึ่งอดีตเคยเป็นฐานปฏิบัติการของพลเรือน ทหาร และตำรวจ หรือพตท สี่สิบสาม ด้วยมุ่งหวังที่จะอนุรักษ์สถานที่เหล่านี้ไว้ สำหรับเป็นเครื่องเตือนใจแก่พี่น้องประชาชนรุ่นหลัง ให้ทราบ และสำนึกในความรักชาติ สมัครสมานสามัคคี พร้อมที่จะร่วมมือ ร่วมใจจรรโลงประเทศชาติ ให้เจริญก้าวหน้า มั่นคงพัฒนาถาวรสืบไป เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พลโทพิสิทธิ์เหมบุตร แม่ทัพภาคที่สอง ซึ่งเป็นตำแหน่งในขณะนั้น ได้แต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการ ในการก่อสร้างอนุสาวรีย์ในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับการก่อสร้างอนุสรณ์สถานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกองพลทหารราบที่สาม และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสอง ส่วนแยกหนึ่ง พลตรีสมพร เติมทองชัย ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามในขณะนั้น ได้พิจารณาร่วมกับจังหวัดนครพนม และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ตกลงใจในการก่อสร้างอนุสรณ์สถานขึ้นทางด้านทิศใต้ของฐานปฏิบัติการภูพานน้อย ในชั้นต้นนั้นใช้ชื่อว่าอนุสรณ์สถานแห่งความสงบ เป็นรูปประติมากรรม รูปบายสี ตั้งอยู่บนฐาน โดยใช้กล่องเงินบริจาคจากส่วนราชการ พ่อค้า และประชาชนทั่วไปในการก่อสร้าง โดยเริ่มดำเนินการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นต้นมา แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ และเสนอให้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติในนามของกองทัพบก พลโทสนั่นมะเริงสิทธิ์แม่ทัพภาคที่สองได้มีดำริและสั่งการให้ปรับปรุงโครงการก่อสร้างที่มีอยู่เดิมใหม่ โดยกำหนดให้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ที่ทรงพระราชทานพระบรมราโชบาย รู้รักสามัคคี ซึ่งหมายถึงการอลุ้มอล่วยและอภัยให้กันและกัน ทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบร่มเย็นและเป็นสุขตราบเท่าทุกวันนี้ อนุสรณ์สถานแห่งความสงบจึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามและเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ คชสารไม้โบราณ อยู่ภายในบริเวณวัดบุปผาราม บ้านน้ำบ่อ ตำบลหนองบัว เป็นธรรมาสน์ไม้รูปช้างแกะสลักจากต้นกระพุงทั้งต้น เส้นผ่าศูนย์กลางกว่า สอง เมตร ความสูงประมาณ สองจุดห้า เมตร อายุประมาณ ห้าสิบ ปี พุทธศาสนิกชนร่วมกันทำขึ้น แกะสลักจากฝีมือช่างพื้นบ้าน ฝีมือประณีตงดงาม เพื่อใช้สำหรับพระสงฆ์นั่งแสดงธรรมเทศนา ในงานบุญพระเวทหรือบุญเดือนห้า เป็นศิลปะโบราณ ยากที่จะหาชมได้ในยุคปัจจุบัน น้ำตกห้วยเหล่า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญแห่งหนึ่ง อยู่บริเวณพื้นที่อนุรักษ์รักษาป่า ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างตำบลพังแดงกับตำบลบ้านคอ อำเภอคำชะอี บ้านห้วยเหล่า อยู่บนถนนสายบ้านห้วยเหล่า บ้านห้วยตาเปอะ ลักษณะเป็นน้ำตกหน้าผาขนาดใหญ่ สูงประมาณ สิบ เมตร มีน้ำไหลผ่านหน้าผาตลอดปี มีความสวยงาม โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน จะมีน้ำหลากไหลผ่านโขดหินที่สลับซับซ้อนเป็นชั้นๆ บริเวณรอบน้ำตกจะมีต้นไม้เขียวขจี ร่มรื่น เหมาะสำหรับเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ช่วงที่เหมาะสมที่จะไปชมและพักผ่อน จะอยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาว เพราะยังมีน้ำมากอยู่ และอากาศก็เย็นสบาย บรรยากาศโดยรอบก็สวยงาม นับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรมองข้ามของอำเภอดงหลวงแห่งนี้ น้ำตกแก่งโพ อยู่ห่างจากอำเภอดงหลวงประมาณ แปดสิบแปด กิโลเมตร บนถนนสายอำเภอดงหลวงพังแดง บ้านนาหินกอง ตำบลกกตูม ตัวน้ำตกมีขนาดกว้าง สิบสี่ เมตร สูง สิบ เมตร มีเส้นทางการเดินทางศึกษาธรรมชาติ ระยะทางประมาณ สองพัน เมตร รอบๆน้ำตกแก่งโพ เป็นป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณที่อุดมสมบูรณ์ มีความสมบูรณ์ของผืนป่า ทำให้น้ำตกแก่งโพแห่งนี้มีน้ำอยู่ตลอดทั้งปี นับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามและน่าสนใจอีกแห่งของอำเภอดงหลวง บ้านโบราณ ตั้งอยู่ณบ้านติ้ว ตำบลพังแดง อำเภอดงหลวง สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เจ้าของบ้านคือนายคำพลอย เชื้อคำฮด ลักษณะบ้านโบราณแห่งนี้ คือเป็นบ้านไม้สองชั้น ซึ่งมีการตกแต่งลวดลายรอบบ้าน รวมทั้งการวาดภาพศิลปะที่ฝาผนัง ประตู และหน้าต่าง มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นในสมัยนั้น ต่อมาได้ร้างมาจนถึงหลังยุคคอมมิวนิสต์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ชาวบ้านจึงได้อนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อไป รอยพระพุทธบาท รอยพระพุทธบาทพบอยู่ที่บริเวณวัดพระพุทธบาทหรือวัดป่าบ้านโพนสว่าง ตำบลพังแดงเป็นรอยหินลึกบนลานหินภูเขาไฟลักษณะคล้ายรอยพระพุทธบาทขนาดกว้างประมาณหนึ่งเมตรยาวประมาณ สองจุดห้า เมตรอยู่บริเวณเดียวกันกับปล่องภูเขาไฟ ในทุกวันเพ็ญเดือนห้าหรือเดือนเมษายนของทุกปีจะมีประเพณีสรงน้ำรอยพระพุทธบาทซึ่งมีพิธีการที่สำคัญคือ หนึ่ง การก่อเจดีย์ทราย สอง การวางดอกไม้เครื่องบูชาพร้อมถวายอาหารคาวหวานสี่ทิศ สาม สวดมนต์ภาวนา สี่ สรงน้ำรอยพระพุทธบาท ชาวอำเภอดงหลวงเชื่อกันว่าถ้าได้ประกอบพิธีสรงน้ำรอยพระพุทธบาทแล้วจะทำให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล โขดหินภูเขาไฟ โขดหินภูเขาไฟตั้งอยู่ที่หมู่ที่หกบ้านโพนสว่างตำบลพังแดง โขดหินภูเขาไฟเกิดจากการเย็นตัวของลาวาเป็นร่องรอยของภูเขาไฟในอดีตมีลานหินขนาดใหญ่และปล่องภูเขาไฟจำนวนมากโดยแต่ละปล่องจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามถึงห้า เมตร อ่างเก็บน้ำห้วยชะโนด อ่างเก็บน้ำห้วยชะโนดตั้งอยู่ที่บ้านหนองดาวตำบลหนองบัวอำเภอดงหลวงเริ่มก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด วัตถุประสงค์ของการสร้างอ่างเก็บน้ำแห่งนี้คือใช้กักเก็บน้ำเพื่อป้องกันการเกิดอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในเขตอำเภอดงหลวงและเขตอำเภอใกล้เคียง และยังใช้ในการเพาะเลี้ยงลูกปลาเพื่อปล่อยลงสู่อ่างเก็บน้ำให้ประชาชนได้ใช้ในการทำมาหากิน นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจในเขตอำเภอดงหลวง ชนพื้นเมือง ชาวไทยกะโซ่เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า ในสมัยรัชกาลที่สอง ชาวกะโซ่กลุ่มหนึ่งซึ่งมีถิ่นฐานเดิมอยู่ทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงบริเวณเมืองมหาชัยในแขวงคำม่วนและเมืองอื่นๆในแขวงสวรรค์เขตประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในปัจจุบัน ได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในภาคอีสานของประเทศไทยอยู่ที่บ้านดงหลวง ในตอนนั้นชาวกะโซ่ได้สำรวจและเห็นว่าอำเภอดงหลวงเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารแวดล้อมไปด้วยที่ราบลุ่มและเชิงเขาเหมาะสมในการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์เพื่อการดำรงชีวิต จึงเรียกชื่อหมู่บ้านว่าบ้านดงหลวงโดยการนำของเพียแก้วนครอินทร์ซึ่งเป็นบรรพบุรุษผู้นำชาวกะโซ่ ต่อมาเพียแก้วนครอินทร์ได้เป็นกำนันตำบลดงหลวงคนแรกมีนามบรรดาศักดิ์ว่าหลวงวาโนไพรพฤกษ์ชาวกระโซ่ในท้องถิ่นที่อำเภอดงหลวงส่วนมากใช้นามสกุลเดียวกันว่าวงกระโซ่และโซ่เมืองแซะ วัฒนธรรมของชาวกระโซ่ที่เด่นชัดคือพิธีกรรมโซ่ถังบั้งหรือสลา เป็นการบวงสรวงดวงวิญญาณของบรรพบุรุษประจำปีหรือการเรียกขวัญรักษาคนเจ็บไข้และพิธีกรรมซางกระมูดในงานศพ นอกจากนั้นยังมีพิธีเหยาในการรักษาคนเจ็บป่วยหรือเรียกขวัญ ชาวไทยกะโซ่มักมีผิวกายดำคล้ำเช่นเดียวกับพวกข่าผู้หญิงไว้ผมสูงนุ่งสิ้นสวมเสื้อกระบอกย้อมครามห่มผ้าแถบ ผู้ชายแต่งกายอย่างคนเมืองแต่เดิมนุ่งผ้าเตี่ยวไว้ชายข้างหนึ่งข้างหน้า ประเพณีและวัฒนธรรม ประเพณีบุญกองข้าวในเดือนสามขึ้นสามค่ำของทุกปีคนอีสานจะกำหนดให้มีประเพณีบุญกองข้าวเพราะคนอีสานเชื่อว่าในเดือนสามขึ้นสามค่ำของทุกปีฟ้าจะไขประตูฝนฟ้าจะร้องฝนจะตกคนโบราณจะคอยสังเกตเสียงของฟ้าร้องว่าร้องมาจากทางทิศใดเพื่อมาทำนายน้ำฝนว่าจะมากหรือน้อยเพื่อเตรียมตัวรับกับสถานการณ์น้ำในฤดูกาลทำนาในปีหน้าที่วัดบ้านโนนสะอาดสามัคคี บ้านโนนสะอาดหมู่เจ็ดตำบลหนองบัวอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารจัดทำบุญกองข้าวขึ้นเพื่อทำขวัญข้าวและเป็นสิริมงคลก็จะมีการแผ่ข้าวหรือการขอข้าวของชาวบ้านโนนสะอาดทุกหลังคาเรือนและข้าวของแต่ละหมู่บ้านในละแวกใกล้เคียงกันมารวมกันเสร็จแล้วก็จะมีการสวดมนต์และให้พรชาวบ้าน วันรุ่งขึ้นก็จะมีการทำบุญตักบาตรตามประเพณีเป็นอันเสร็จพิธี โซ่ถังบั้ง การแสดงโซ่ถังบั้งเป็นของชาวโซ่อำเภอดงหลวงแสดงในโอกาสที่เป็นงานใหญ่ๆเช่นงานแต่งงานหรืองานบุญ การเลี้ยงผีบ้านผีเรือน การแสดงโซ่ถังบั้ง ถังแปลว่ากระทุ้งบั้งแปลว่ากระบอกไม้ ถือว่าเป็นการแสดงที่สำคัญที่สุดและเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ มีวิธีการไม่ซับซ้อนเดิมใช้ผู้ชายล้วนๆจำนวน หกถึงสิบ คน แบ่งออกเป็นกลุ่มผู้เล่นดนตรีขับร้องและแสดงท่าฟ้อนรำที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวโซ่โดยตรงเครื่องดนตรีมีไม้ไผ่สีสุกขนาด หนึ่งจุดห้า เมตรครบตามจำนวนผู้แสดงที่เป็นชายและจะกระทุ้งให้เกิดเป็นเสียงดนตรี กลองใช้ตีให้จังหวะชิงฉาบซอซุงแคนเพื่อให้ประกอบเสียงดนตรีให้ไพเราะและสามารถออกท่ารำได้อย่างสนุกสนาน เครื่องแต่งกาย เดิมการแสดงใช้ผู้ชายล้วนจะนุ่งห่มแบบโบราณหรือนุ่งผ้าเตี่ยวไม่สวมเสื้อมีอาวุธเช่นหน้าไม้ มีเครื่องดื่มที่เป็นเหล้าหรืออุ ปัจจุบันสตรีเข้าร่วมแสดงและมีการปรับปรุงการแต่งกาย โดยชายจะใส่เสื้อผ้าชุดผ้าฝ้ายตัดเย็บเป็นชุดให้เหมือนกันผู้หญิงใช้ผ้าซิ่นและใช้ผ้าขาวมารัดหน้าอกมีผ้าโพกหัว